สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณแม่มืออาชีพ ตอนนี้โควิดกำลังระบาดนะคะ แล้วก็คุณพ่อทำงานประจำ แล้วอาการที่เป็นวันนี้เป็นอะไรคะ
เนาะ
วันนี้มีอาการยังไงคะ
อ๋อปวดไหล่เหมือนตึงทั้งไหล่กับตรงเนี้ยครับ
อ๋อ น่าจะเป็นออฟฟิศซินโดรม แต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปสปาก็ไม่สะดวก เพราะว่า ยุคโควิดด้วยนะ แต่ความจริงอะแพง เราก็เลยใช้ DIY ค่ะ ก็คือว่าเราทำสปา DIY ที่บ้านได้ อันนี้เป็นอะไรครับน้องฟ้อน นี่ลูกชายคนเล็กนะคะ กิจกรรมนี้เราร่วมทำกับครอบครัวได้เลย คือคุณพ่อ
อันนี้คือเมล็ดกาแฟนะครับ
ใช่ คุณพ่อชอบดื่มกาแฟ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้กาแฟบำบัดด้วยการ
แป๊บนึงครับมันมีกาแฟหกแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับ ประคบไปตามกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ลูกก็จะได้ มีเวลาใกล้ชิดกับคุณพ่อ เพราะคุณพ่อทำงานทั้งวัน คุณพ่อก็ได้มีความรู้สึกว่า
ทั้งวัน ทั้ง
มีคนดูแลหลังจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆ คือเป็นกิจกรรมครอบครัวที่ ไม่ซ้ำใครอะค่ะ ถ้าใครว่างๆ หรือว่าอยากดูแลคนในครอบครัวให้เกิดความใกล้ชิดให้ลูกมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคุณพ่อที่ออกไปทำงานทั้งวันอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะคะ ประโยชน์ของมันก็คือกาแฟนี่มันจะช่วยดีท็อกซ์นะคะ ขั้นตอนก็คือว่าเราต้องอุ่นกาแฟให้ร้อนนะคะท่านผู้ชม
ทำไมเหรอครับ
ร้อนแล้วก็วางไว้ให้อุ่น ร้อนนี่คือว่าเราจะได้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยจากกาแฟ กาแฟนี่ต้องเป็นกาแฟ ค่อนข้างที่มีเกรดที่แบบว่าน้ำมันหอมระเหยยังอยู่ในตัวกาแฟ ไม่ใช่กาแฟที่แบบว่ากรองแล้วนะคะ ต้องเป็นกาแฟใหม่ อันนี้ที่เราเลือกใช้ เราเลือกใช้เป็นกาแฟ ทางเหนือนะคะ
กาแฟเหนือนะครับ
เพราะว่า ค่ะ แล้วก็ โปะไปทั่วหลังนะคะ แล้วความร้อนอุ่นๆเนี่ยจะ ไปตามร่างกาย
ไปตามร่างกายนะครับ
ตาม จุด ฝังเข็มของที่หลังอะค่ะ
อืม
แต่เนี่ย
อืม
ถ้าเกิดว่า
อืม
ไปใช้บริการที่สปา
อืม
คอร์สนี้มันค่อนข้างราคาสูง
และ
แล้วก็ต้องเสียเวลาเสียค่ารถ
สามารถใช้บริการเราได้ไหมครับ เรากำลังจะเปิดให้บริการอยู่ครับ
นะครับ เดี๋ยวน้องฟ้อนให้บริการหม่ามี้ดีกว่านะคะช่วยนวดป้าป๋าเร็ว
ช่วยกัน
กดลงไป พอกดลงไปมันก็จะโดนกล้ามเนื้อ แล้วก็โดนจุด จุดฝังเข็มนะคะ โดยที่ไม่เจ็บปวดและจะรู้สึกสบาย
มามีครับแล้วร้านทั่วไปอะครับ
ว่างๆ หรือว่าอยากดูแล คนในบ้านแบบแนวใหม่ แบบ DIY สไตล์ครอบครัวเราก็ลองเอาไปทำดูนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอไปนวดสามีต่อนะคะ